สวัสดีครับ นี่ก็มาเจอกับผมกัน Gunnie Mysatic ในเกม My Little Pony Harmony Quest นั่นเองนะครับ เย้ มามามาเรามาลุยกันต่อเลยกับ stage ที่ใช้ม้าสองตัวเนาะ ใช้ม้า pony ของเราสองตัวนะครับ อ๋อ โอเค ไป Crystal Empire ก่อนเลยละกัน รอบนี้จะเล่น Rarity กับ อุ๊ย เป็นน้องกัมมี่ แล้วเอา Fluttershy ไปดีกว่า แล้วก็พิงกี้ โอเค let's go อุ๊ย ไอ้เจ้าเชียงลี่มันเอาน้องเศษกระจกกัมมี่ไป เราต้องรีบตาม อ๋อ โอ้ มาแลสีสันสดใส อ่ะ เอาพิงกี้เข้าสู้ ออก step dance หน่อยโลก เออ มันไม่มีเพลงอื่นแล้วเหรอ ฉันอยากเต้นแบบยายแลมอ่ะ ขอยายแลมได้ไหม หืม ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกจากพิงกี้ โอ้โห กับดักล่องหน โอเค อ้าว อยู่แค่นี้เองเหรอ ฉันจะไปส่องตรงอื่นทำไมก่อน อยู่แค่ตรงนี้ ตรงหน้าประตู เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ประตูสิ อ้าว แล้วฉันจะหยุดกดทำไม มันอยู่แค่หน้าต้นไม้ต้นเดียว ต้นแรก อืม พูดต้นเดียว ช่วงนี้ผมพูดผิดเยอะหน่อยนะครับ เพราะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าวัน เอาฟลอร์ชาเข้าสู่แล้วกันเนาะ วันนี้เนี่ย วันที่ สิบเจ็ด สิงหา สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหานะครับผม ไปเข้าร่วมโครงการอบรมภาวะผู้นำนะครับ ในฐานะตัวแทนนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยปีล่าสุดนะครับผม อบรมภาวะผู้นำแล้วก็เตรียมทำลูกเล่มอะไรอีกเยอะแยะก่ายกองมาก โห โอเคมา โชว์ skill การวาดของเราหน่อย โอ้ เพื่อนๆเห็นเวลาแล้วเพื่อนๆจะตกใจนะครับผม เฮ้ย พี่การมาอัดเกมอะไรตอนดึกๆดื่นๆขนาดนี้ อ๋อ ใช่ครับ ผมเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วนะครับผม ไม่ต้องแปลกใจ บางวันก็คือไม่ได้นอนเลยก็มีนะครับผม แต่ว่ามันเป็นช่วงตอนแบบอยู่ ยังมัธยมต้นอยู่เลยมั้ง ใกล้จะจบแล้วแหละ ใกล้จบมัธยมต้นเนาะ มันดังเกินไปหรือเปล่า นี่ละกันสองครึ่ง เออ ใช่สองตัวเหมือนกันหรือเปล่า โอ้สองตัวเหมือนกัน อาจจะต้องมีแบ่ง part ละมั้งเนี่ย อ่ะ ไปแคทตาล็อตบ้าง ฟาราชาเป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Twilight let's go โอ้ ชื่ออะไรไม่รู้นกฮูกตัวนี้ เคยได้ยินฟังมาผ่านๆนะครับ Hondo Wishes หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ Hondo ผมว่าน่าจะ Hondo Wishes ฟาราชาออกแล้วตั้งแต่เริ่มเลยครับผม โอเค ไปเรื่อยๆอย่างมีสติ สติสัมปชัญญะ อากาบรกรก โอเค ไปกันต่อ อย่ามัวเล่นทำพร่ำทำเพลงแต่อย่างใดทั้งสิ้น โอ้ยชอบกดค้างอ่ะ <laughs> จริง ชอบกดค้าง มา Twilight มั่ง บรวบ โอ้ หนังสือของเจ้าหญิงลูน่า เออ กล่อมหลับน่าจะกล่อมไม่อยู่แล้ว อ่ะ มา ชอบเล่นของแรง เอาแล้วบินโง่ไปโดนเอง คือเชงนิ่งเกมเนี้ย ตลกอย่างหนึ่งคือ พอเราจะเตรียมตัวโจมตีแล้วใช่ไหม ดันบินโง่ไปชนเอง อืม โง่ไปชนเองอะไรเงี้ย เออ อุ๊ย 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 โอเค รีบวาดเนาะ เพราะ quest เพราะว่าความสามารถของ Fluttershy แต่ละ แต่ละอย่างนี่คือ ใช้เวลามาก โอเค โอเค ไปกันต่อ อืม ทีนี้แหละไม่รอด <laughs> ปึ้ม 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 โอเค ได้ชิ้นส่วนกระจก ฮันโดวิเชียสมาแล้ว โอ้โห ดูหน้านี้ดิ ลองเตียนเลย ลองเตียนเลย เจ้ากระต่ายของเราสองตัวไหม โอเคสองตัว สงสัยจะต้องแบ่งเป็น part ๆแล้วมั้ง อ่า ไปเกี่ยวกับพืชมาด้วย แล้วก็เอาแอปเปิลแจ็คไปเลยครับผม แล้วก็ ใครเอ่ย ใครอีก ฟาเจชาเราเล่นบ่อยแล้วอะ อ่ะ Rarity ก็ได้มา Let's go เออ ขโมยเศษชิ้นส่วนกระจก ส่วนหนึ่งของชิ้นส่วนกระจกของ Applejack โอ้โห มาถึงก็ให้ประกอบรถเลยจ้า ให้ประกอบรถเลยจ้า โอราโอรา โอเค เสร็จละ ไปละ ไปต่อ อุ้ย ฟัง อ่ะ มา แอปเปิลแจ็ค อุ๊ย คัพเค้ก กับแอปเปิลบลูมเปล่า ว่าไม่ได้เล่นตั้งเดือนหนึ่งแล้วครับ เพราะว่า เพราะว่าการบ้านนี่ การบ้านที่ครูในแผนก แล้วก็ครูฝั่งสามัญสัมพันธ์ที่ให้มาเนี่ย มันมีแต่แบบพวกโครงงานโครงการอะไรเยอะแยะก่ายมากมายก่ายกองไปหมดเลย อ่า ของ Apple Bloom จริงด้วย การบ้านที่ครูเขาให้ทำส่วนใหญ่นี่คือแบบเป็นพวกโครงงานโครงการเยอะไปหมดเลยอะทุกคน โอ้โห แม่เจ้าผมนี่แบบ โอ้แม่เจ้า มาจะทำโครงการโครงงานอะไรนักหนาวะ รำคาญตะตายอยู่แล้ว นี่คือแบบ นี่เบื่อมากเลยนะครับ ใคร ใครเบื่อเหมือนผมบ้างแบบ ให้ทำโครงงานเยอะๆบ่อยๆ แบบ แล้วแบบ โอ้โห งานมันยากขนาดนี้นี่ยังเขาก็ยังจะสั่งให้ทำอ่ะ อืม แต่แบบ มันเป็นโรงเรียนแบบ แต่ว่ามันเป็นณ ณ ลักษณะงานที่เด็กมัธยมปลายต้องเจออยู่แล้ว ก็เลย อ่ะโอเค ค่อยๆเรียบเรียงความคิดใหม่ ค่อยๆเรียบเรียงความคิดใหม่ อะไรเงี้ย ตั้งสติ เรียบเรียงความคิดดีๆ เรียบเรียงความคิดใหม่ โอเค เนาะ อืม โอ้ สอง โอปอเอเซนส์ ของ Rarity แน่นอน โอ้ เราแบ่งเป็น part ๆดีไหมเอ่ย เพราะว่า quest สองอันเหลืออีกเพียบเลย <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันใน part ที่สองเด้อ